งแล้วปิดนี่ไปก่อน ปิดนี่เสร็จปุ๊บเราดูว่าไม่มีโปรแกรมกลมอยู่ที่ข้างล่างแล้วกดตรงรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะจะต้องโอ้โหโปรแกรมมันซ้อนกันเพียบเลยโอเคมันต้องสะอาดแบบนี้อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่มีโปรแกรมทดสอบกล่องไหมไม่มีโอเคโปรแกรมโปรแกรมทดสอบกล่องมีไหมมีไหมเอาไม่ไม่เป็นไรไม่มีเดี๋ยวเอาตัวนี้ออยู่ในเครื่องไหมมีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งไปให้ใหม่เดี๋ยวเอาโปรแกรมเอา Hercules ส่งไปง่ายๆปึ๊บอ่ะโอเคอยู่ในไดรฟ์ C อ่ะโอเคเปิดขึ้นมาเสร็จแล้วโปรแกรมทดสอบกล่องชื่อ Hercules ตัวนี้อ่ะส่งมาไว้ที่หน้า Desktop send หน้า Desktop เสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาพี่ใช้พี่ใช้ COM port อะไรอ่าไปที่ Serial ตรงนี้นะอ่าแล้วก็เลื่อนพี่ใช้ COM หนึ่งหรือเปล่าหนึ่งนะโอเคอันนี้ใส่ A เข้าไป A นี่คือเสียงนะแล้วก็ E E คือนั่นเวลามันเกิดปัญหาเนี่ยพี่ส่งเข้าไปอ้าวกล่องไม่มานี่พี่กล่องสายขาดหรือเปล่ากล่องสายขาดหรือเปล่าอ่าฮะคอมหนึ่งจริงด้วยก็คือในกรณีนี้เป็นการทดสอบแบบดิบแบบดิบก็คือหมายถึงว่าไม่ผ่านโปรแกรมกลมอ่ะเราทดสอบดิบก่อนดิบจะต้องได้อ่าถ้าได้กลมก็ได้แต่ห้ามเปิดโปรแกรมนี้พร้อมกับโปรแกรมกลมเข้าใจเนาะอ่าเอาไว้ทดสอบเฉยๆอ่าเราจะได้รู้ว่าเป็นเสียที่อะไรเข้าใจตอนนี้อ่ามาแล้วนี่สายหรือเปล่าพี่เออสายอ่ะโอเคถ้าอย่างนี้มาพี่ปิดแล้วพี่เปิดโปรแกรมกลมวิธีการเปิดโปรแกรมกลมทำอย่างนี้เปิด วี หก ดับเบิลคลิกทีเดียวแล้วก็รออ่ะถ้ามันขึ้นใช้งานได้เลยจบพี่เรียบร้อยลองรับค่าดูอืมไม่ไม่คือคือใช่ฉะนั้นมันทำงานอยู่บนเว็บไงวิธีการนั่นพี่ก็ใส่อ่าพี่ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้ววิธีการทดสอบนะตอนนี้ไม่มีรถเนาะก็เลือกประเภทก่อนเลือกประเภทรอยหนึ่งเลือกสันดาปภายในอ่ะเสร็จแล้วเขาบังคับให้ใส่วันจดทะเบียนโอเคเราก็ใส่วันจดทะเบียนเข้าไปตรงนี้จะพิมพ์ก็ได้นะสองห้าสามเจ็ดอ่ะก็ได้เสร็จแล้วเลือกน้ำหนักรถเขาบังคับให้ใส่น้ำหนักรถลงไปเสร็จแล้วยังไม่ต้องกดตรวจสอบอะไรพี่มากดอันนี้เราต้องเราเราต้องการทดสอบเสียงมันจะหมุนหมุนติ้วติ้วอ่ะมันจะมาแล้วสังเกตเพราะกล่องพี่ยังไม่ใช่เหมือนน้องพี่ถ้าน้องพี่เป็นระบบแลนแต่กดปุ๊บมาปั๊บอ่าแต่อันนี้คือกดปุ๊บมันจะหมุนติ้วติ้วหมุนแป๊บหนึ่งแล้วก็มาแต่ก็มันก็ไม่ได้ช้าเท่าไหร่หรอกโอเคมาแล้วอ่ะคราวนี้อ่ะแล้วคราวนี้วิธีการปิดก็คือปิดไปสังเกตเวลาปิดเนี่ยจะต้องไม่มีโลโก้กลมอยู่ที่บรรทัดล่างแล้วก็ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยพี่คอยเปิดดูมันจะต้องหายเมื่อกี้สังเกตเนี่ยพี่มาเป็นตืบเลย อ่าวิธีการอ่าวิธีการมันค้างมันค้างอ่าวิธีการเปิดให้เปิดจากตรงนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็ลากตัวเนี้ยมาอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้อ่ะเวลามีปัญหาอะไรก็จะได้ทำได้ง่ายๆอ่ะแบบนี้นะ เข้าใจเนาะอ่ะอธิบายอีกทีนึงถ้าต้องการทดสอบกล่องเปิดตรงนี้ อ่ะพี่ลองกดซิกดคำว่า serial แท็บที่สอง แท็บที่สองที่เขียนว่า serial อ่าตอนนี้มันอยู่คอมหนึ่งกดคำว่า open รูปคน กดเข้ามารูปคนตรง open คลิกลงมา open ตรงขวาขวาล่างกดคำว่า open กดยังยังยังไม่ได้กดพี่กดว่า open ก่อน open ขวามือรูปคนสีเขียว อ่านั่นแหละเสร็จแล้วกด send ตรง A ข้างๆตัว H อ่าน่าเสียงมากด E อ่านั่นแหละถ้าอย่างเงี้ยคือใช้งานได้ถ้าใช้ไม่ได้ก็ไปไล่ซะแต่อย่าลืมนะห้ามเปิดโปรแกรมนี้พร้อมกับโปรแกรมกลมมันจะตีกัน อ่ะเอาปิดไปเอาปิดแล้วอ่ะเราเปิดโปรแกรมกลมสิ เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมา อ่ะเสร็จจบโอเคเรียบร้อยพี่ขอบคุณครับ